สวัสดีครับที่ปรึกษานะครับอีซูซุอยุธยานะครับ วันนี้เริ่มต้นปีใหม่นะครับ วันนี้เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาชมศาลหลักเมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ต้องบอกว่าศาลหลักเมืองเนี่ยเดิมทีเคยตั้งอยู่ที่บริเวณแยก ตะแลงแกงแล้วก็ศาลพระการนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับช่วงสมัยที่สถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับศาลหลักเมืองได้ทำการสร้างใหม่บูรณะตั้งแต่ปีประมาณ 2525 นะครับ ก็จะเป็นศาลหลักเมืองสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในจะเป็น ไม้เสาหลักเมืองนะครับ ที่ทำมาจาก ไม้มงคลชัยพฤกษ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน แล้วก็พาไปสักการะบูชากัน นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างใน ศาลหลักเมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีพวงมาลัยดอกไม้ไว้บริการนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาสักการะนะครับ องค์ศาลหลักเมืองนะครับ ก็ จะ มีจุดให้สักการะ4ทิศทางเลยนะครับ และด้านในนะครับ ก็จะเป็น ไม้เสาหลักเมืองนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำมาจากไม้ชัยพฤกษ์นะครับ ซึ่งเป็นไม้มงคลที่ แสดงถึง ชัยชนะ เอาชนะได้ทุกสิ่งอย่างนะครับ เป็นไม้มงคลที่นิยม เลือกทำมาใช้เสาหลักเมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ป้ายในการ คำขอขมาองค์ศาลหลักเมือง แล้วก็คาถาบูชาต่างๆ ที่เราจะเข้ามาไหว้สักการะนะครับ ฐานของเสาหลักเมืองนะครับ อันนี้จะเป็นองค์จริงเลยนะครับ ด้านในนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นองค์จำลองเพื่อให้เราได้ผูกผ้าแปะทองนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองนะครับสำหรับใครจะเข้ามาก็สามารถเตรียมผ้าสามสีมาได้นะครับ มาผูกที่องค์เสาหลักเมืองจำลองแห่งนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูทางยอดของเสาหลักเมืองด้วย ด้านบนของศาลหลักเมืองนะครับ ก็จะเป็นยอดของเสาหลักเมืองที่ทำมาเป็นทรงเหมือนดอกบัว7ชั้นนะครับ อันนี้ก็ จากประวัติที่กล่าวมานะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจมาทำบุญนะครับ ก็ เป็นอีกที่หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เข้ามาร่วมทำบุญเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตได้นะครับสำหรับคนอยุธยาหรือ ผู้คนที่เข้ามาเที่ยวก็ได้นะครับสำหรับวันนี้การพาเที่ยวศาลหลักเมืองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ